ตัดให้เขาตัดแถวนั้นออกรถ อืม ก็คือไม่เนาะ อืม ตัด ทุกประตู สามที่สองบ่
วันนี้เป็นวันพฤหัสบดี ที่สิบสอง พฤศจิกายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันนี้เป็นวันแรมสิบสองค่ำ เดือนสิบสอง พระในวัดของเรา ยี่สิบเก้าองค์เนาะลูกหลาน <coughs> ลงมาฉันยี่สิบเอ็ดงดฉันแปด และก็วันพรุ่งนี้เป็นวัน ศุกร์ หลวงพ่อจะได้ไป ออกไปข้างนอกที่อำเภอที่อำเภอปากชม จังหวัด เลย อันเนื่องมาจาก คุณชัยคุณหลีสร้างอาคารเรียนให้กับโรงเรียนอำเภอปากชม โรงเรียนประจำอำเภอของเขา โรงเรียนอนุบาล เสร็จเรียบร้อยแล้วเขาก็จะเปิด คณะครูบาอาจารย์ ก็ได้มานิมนต์หลวงพ่อหลวงพ่อมาเกี่ยวเนื่อง เพราะว่าคุณชัยคุณหลี เราก็ควรจะให้การไปการสนับสนุนกับลูกหลาน เพราะฉะนั้นหลวงพ่อจะได้ไปออกไปฉันข้างนอกวันพรุ่งนี้นะลูกหลาน พี่น้องผู้ใด อยู่แถบเชียงคานปากชม <laughs> สังคม แถวนาด้วง ไปเนอะ ไปร่วมเปิดอาคาร ลูกหลาน <coughs> โรงเรียนประถม ประจำอำเภอสังคมอำเภอปากชม อำเภอปากชมจังหวัดเลย วันพรุ่งนี้บิณฑบาตฉันเช้า แต่แล้วก็คงพอฉันเสร็จแล้วก็คงจะเริ่มพิธีเปิดอาคารมั้งก็มอบอาคารให้เขา อาคารแปดห้องเรียน ข้างบนสี่ข้างล่างสี่ ก็ ที่แรกท่านก็จะเขาก็จะสร้างให้หลังใหญ่เลยนะ จะใช้ให้สร้างให้สามชั้นเลยแต่นักเรียนไม่พอ นักเรียน พอเพียงแค่นี้ก็พอ ถ้าใส่สามชั้นขึ้นไปก็นักเรียนโรงเรียน หลังอื่นก็เสียหาย ไม่มีใครไปเรียนเนี่ยเพราะนักเรียนมันน้อยใช่ เขาก็สร้างให้พอเหมาะ <coughs> วันพรุ่งนี้นะลูกหลานศรัทธาญาติโยมนะ หลวงพ่อจะออกไปฉัน ข้างนอกโดยมากจะเอาพระทางวัดอื่นไป พระวัดเราก็ไปเพียงสองสามองค์ จะเอาพระ สาขาของเรานะ ไปร่วมกัน แต่ถึงยังไงขอให้พวกเราทุกท่านนะคณะสัตยาญาติโยม ทางด้านวัตถุก็คือด้านวัตถุ เราบวชมาเพื่อวัตถุใช่ไหม เรามาปฏิบัติธรรมธรรมเนี่ยเพื่อวัตถุใช่ไหม หลักการเป็นอยู่ของเราเพื่อวัตถุใช่ไหม หลักของพุทธศาสนาที่พระพุทธเจ้า พุทธประสงค์ของพระพุทธเจ้าเนี่ยเพื่อวัตถุใช่ไหม ที่พระพุทธเจ้าสอนพระสาวกทั้งหลาย สาวกสายฟิกาทั้งหลายพระสาวกของพุทธะ ท่านเน้นไปทางด้านวัตถุอย่างนั้นใช่ไหม สิ่งเหล่านี้เราต้องวิเคราะห์นะศรัทธาญาติโยมพระเณรลูกหลานหลวงพ่อเนี่ยคิดแล้วคิดอีกเหมือนกันถึงหลวงพ่อจะ ทำทางด้านวัตถุ เอ่ออย่างพวกเราท่านทั้งหลายได้เห็นได้ยิน แต่เรื่องนามธรรมคือ ชำระจิตใจศีลสมาธิปัญญาสมาธิปัญญาเพื่อจะชำระใจให้หลุดพ้นจากอาสวะกิเลส จะไม่กลับมาเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารอันนั้นคือจุดใหญ่ จุดยืนของ หลวงพ่อก็น่าจะเป็นจุดยืนของพระเณรลูกหลานทุกองค์ศรัทธาญาติโยมผู้ปฏิบัติธรรม อย่างที่พวกเราท่านทั้งหลาย ได้ศึกษา แต่ถึงยังไงก็ตามถ้าจะพูดไปก็เหมือนกับลมลมแรงๆแต่ถ้าว่าเราศึกษาเข้าจริงจังแล้วไม่ใช่ลมแรงนะเป็นต้นตอต้นหลักจริงๆสำหรับผู้ที่ศึกษาเข้าไปแล้ว หลักของพุทธศาสนา เพราะมันตามองไม่เห็น เรื่องนามธรรม แต่พระพุทธเจ้าก็ให้ความสำคัญตัวนามธรรมมากกว่า ที่มองเห็นจุดนี้เป็นจุดที่ เราจะว่ายังไง ไอ้ตัวที่มองไม่เห็นน่ะ จะไม่ไม่ให้ความสำคัญเฉลยไม่ได้ตัวนั้นสำคัญมาก ทางที่ไปด้วยกัน ก็มองเห็นกันอยู่แต่เราใจเขาเรามองไม่เห็น แต่พอไปรับสายหูสายตาท่านนั้น ควักมีดควักปืนมายิงเปี้ยงป้างเลย อันนี้ก็คืออะไรก็คือใจนั่นแหละใจเขาคิดมีความ อิจฉาพยาบาทอาฆาตจองเวรอยู่ลึกๆเรามองไม่เห็นจุดนั้นที่เขาผูกผ้าพยาบาทอาฆาตจองเวรจุดนั้นนะ แต่เขาพูดกับเราพูดดีๆ แต่ในใจของเขาเนี่ย กัดเขี้ยวกัดฟันอยู่ คล้ายๆไม่พอใจอย่างมากแต่อากัปกิริยาภายนอกเนี่ย เขาแสดงความเป็นมิตรเป็นสหายเป็นที่รักเคารพ แต่ส่วนลึกทางด้านจิตใจนั่นนะเขาไม่ได้เป็นมิตรเป็นสหายเขาเป็นอริศัตรูอย่าง สาหัสสาสาหัสสาหัสสากัน สิ่งเหล่านี้แหละหลักหลักของพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าท่านให้ความสำคัญตัวนั่นนะตัว ก่อเหตุตัวตัวเรื่องราวต่างๆ เอ่อก่อตัวที่ ผูกพยาบาทอาฆาตจองเวรท่านไม่ได้มองดูร่างกายนะ ร่างกายนั้นมันเป็นผลท่านเองออกมาตัวปฏิบัติ แต่ตัวใหญ่จริงๆตัววางแผน ตัวเกี้ยวกลาด ตัวอารมณ์โมโหโกธานะตัวใจตัวข้างในตัวนั้นนะสำคัญ มาก ในหลักของพุทธศาสนาเพราะนั้นพวกเราทุกๆท่าน เมื่อได้ยินได้ฟังหลักธรรมคำสอนของพุทธะเราจะไปมองแต่ส่วนร่างกายส่วนรูปธรรม ในการเป็นอยู่ เรื่องเห็นสิ่งภายนอกเป็นจุดที่จำเป็นสำคัญอย่างเดียว หลวงพ่อบอกว่ามองผิวเผิน ไม่ได้มองลึกไม่ได้มองลึกซึ้งมองแบบผิวเผิน เพราะนั้นถ้าว่าพวกเราจะมองแบบลึกซึ้ง ต้องมีสมาธิเท่านั้น ไม่มีทางอื่นที่จะจับตรงนั้นจุดนั้นได้ มีสมาธิถ้าว่าผู้ใดในหลักของพุทธศาสนาแล้ว พระอนุรุทธะเถระ ได้รับเอตทัคคะจากพระพุทธเจ้า เมื่อท่านทำสมาธิ ใจของท่านสงบนิ่งดีแล้ว ท่านจะมองดูความคิดของคนอื่นก็มองเห็นได้ อันนี้เรียกว่านิรุตติปฏิสัมภิทาญาณ ใครความมองดูความคิดเขาคิดเรื่องอะไรในใจของเขา ท่านมองเห็นได้ อันนั้นก็คือออกมาจาก <coughs> สมาธิเหมือนกัน การฝึกสมาธิของท่านเหมือนกัน ท่านของท่านเป็นสมาธิ ใจของท่านเป็นสมาธิท่านก็มองใจคนอื่นท่านรู้ได้ด้วย ญาณทัศนะเป็นวิชาอันหนึ่งของพุทธศาสนา อันนั้นพวกเราก็ไม่ไม่ถึงไม่ก้าวก่ายถึงขนาดนั้นไม่กล้าคิดถึงขนาดนั้นเอาเถอะให้รู้ใจของตนเองก็เพียงพอแล้วล่ะ อย่าไปจากอย่าอยากจะไปรู้ใจของคนอื่น ถ้าอยากถ้าจะรู้ใจคนอื่นก็เออเอาละทุกคนนะนะที่นั่งอยู่ต่อหน้าหลวงพ่อเนี่ย เออ ก็ยังไม่ได้มีใครแสดงว่าข้าพเจ้าเป็นพระอรหันต์ กันล้วนแล้วแต่เป็นผู้มีกิเลสราคะโทสะโมหะใครจะมากน้อยกว่ากันยังไงเท่านั้นเอง เออบางคนก็มากบางคนก็น้อย มันมากทางไหน บางคนก็มากทางราคะไม่รู้ไม่รู้จักอิ่มไม่รู้จักพอราคะตัณหา ต่างคนก็มากทางโทสะ เห็นใครนิดๆหน่อยๆก็โกรธโมโหโกธา ให้ความขุ่นเคืองในจิตในใจอยู่ตลอดเวลา อันนี้แปลว่าหนักไปทางโทสะ หนักไปทางโมหะก็คือหลง หลงไหล มัวเมา คิดว่าตัวเองจะ อยู่อย่างนี้แหละคล้ายๆว่าซึมเศร้ามัวเมาในตัวเอง หลงตนเองเมาตนเอง อันนี้ก็คือว่า หลงหลงคิดว่าตัวเองจะไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายไม่ได้คิด มีแต่อยู่กินเป็นวันๆไป ไม่ได้คิดวางแผนอนาคตไม่ได้คิด อดีตที่ผ่านมาไม่ได้คิดในปัจจุบันไม่ได้คิดวางแผนอนาคตหลง ในตนเองการไปอยู่ของเอง นอนหลับไปวันกินเป็นกินเป็นวันไปนอนหลับเป็นวันไป อยู่พูดคุยเป็นวันไปไม่ได้คิดอะไร อันนี้นิสัยโมหะ ไม่ได้คิดวางแผนชีวิตของตนเองที่จะเดินออกไปภายภาคหน้าจะคิดยังไง จะวางแผนยังไงจะเดินยังไง นิสัยโลภะเห็นใครเห็นอะไรมาก็มีแต่โลภอยากได้ตลอด เออไม่มีที่สิ้นสุดอยากอยากอยากในจิตในใจ เออมาเท่าไรก็ไม่เพียงพอขนาดนี้มากจะเพียงพอแต่ไม่พอ มีแต่ความอยาก อันนี้เรียกว่าโลภะ เรามองเห็นแล้วว่าเนี่ยกิเลสของมนุษยชาติ เออไม่ว่ามนุษยชาติสัตว์เดรัจฉานทุกประเภทอีกต่างหาก มันอยู่ในวง วงเวียนกำล้อกำเกวียนตัวนี้แหละ อยู่ใน เรื่องวัฏฏะตัวนี้แหละหมุนเวียนไปอยู่นี่แหละ ราคะบ้างโทสะบ้าง โมหะบ้างโลภะบ้างอยู่ในนี้ เพราะนั้นใจของเราแต่ละคนเลยให้มองใจของตนเองอย่าไปมองใจคนอื่น ใจของเราเนี่ยมองมันเป็นยังไงมันไปทางกิเลสตัวไหน เอ่อเป็นกิเลสทางราคะนะเอ่อความกำหนัดย้อมใจอย่างนั้นใช่ไหม หรือกิเลสโทสะ ฉุนเฉียวใช่ไหมโกโมโหโกรธาอย่างนั้นใช่ไหม หรือกิเลสตัวไหนสี่ตัวนั้น นี่แหละถ้าหากว่ามองตนเองได้แล้วเราก็จะได้ปรับปรุงแก้ไข เหมือนกับเราเป็นไข้เป็นหวัดนั่นนะ เราปวดหลังเราก็ต้องหายามาแก้ปวดหลัง ปวดเอวเราก็ต้องหาเจ็บเอวเราหิวเราก็หาข้าวมา มาทานนะปวดนะ กระหายน้ำเราก็เอาน้ำมาดื่มนะ เราต้องรู้จักรู้จักตนเองนะ เออมันเรามันไปทางไหนจิตใจของเราในขณะนี้ เออมันต้องแก้ไขตนเอง ไม่ใช่ว่าปวดหลัง เออเอาน้ำมาดื่มเนี่ยเออมันก็ช่วยได้บ้างอยู่แล้วแต่มันไม่ปวดไม่หายปวดมันก็ต้องเอายาแก้ปวดมา กินเข้าไปเพื่อหายปวดถ้ามันหิวข้าวนะ เออเราจะไปเอายาหม่องมาทาแข้งทาขาให้มันหาย ปวดหายหิวอาหารมันก็ไม่ได้อีกเหมือนกัน เออเพราะมันไม่ถูก นี้ก็เหมือนกันนะกิเลสของเราราคะเราจะทำยังไง พระพุทธเจ้าว่าถ้าว่าใครก็ตามกิเลสราคะ เข้ามาย้อมใจให้พิจารณาอสุภะพิจารณาถึงความตาย เออชีวิตของพวกเราไม่เที่ยงแท้แน่นอนตายแน่ เออเป็นร่างกายอันไหนคือสวยงาม เห็นคนตายไหมเห็นกระดูกไหม เห็นความเน่าเปื่อยของคนไหม ถ้าพิจารณาถ้าจิตใจมันเห็นเป็นลักษณะอย่างนั้น กิเลสราคะเนี่ยอ่อนยวบยาบไปหมด แต่ถ้าว่ากิเลสของเราโมโหโกรธากิเลสโทสะขึ้นมา เราก็ต้อง พิจารณาดูว่าถ้าเราไปโกรธให้กับเขานะ ถ้าเขามาโกรธให้กับเราอย่างที่เราโกรธให้กับเขานะเรามีความสุขใจไหมที่เขามาโกรธให้กับเรา ไปหาใครเขาก็โกรธอย่างที่เราโกรธนี่แหละไปหาพ่อแม่พี่น้องไปหาครูบาอาจารย์องค์ไหนก็ตาม ไปหามิตรสหายใครก็ตามแสดงอากัปกิริยาโกรธอย่างเราเนี่ยแหละเรามีความสุขไหม ต้องถามเราถ้าถามเราเออใช่ถ้าเราไปทำทำให้กับเขาเขาก็คงจะไม่มีความสุขเราก็ควรจะควรจะมีเมตตา ข้าพเจ้าจงเป็นสุขท่านผู้อื่นจงเป็นสุขข้าพเจ้าต้องการความสุขท่านก็ขอให้มีความสุขอย่างที่ข้าพเจ้าต้องการปรารถนา อันนี้ต้องมีเมตตาในจิตใจอันนี้ก็คือคนที่มีโทสะในจิตใจ ต้องดู เออมีใช่ว่ามีอะไรขึ้นมาก็ปี๊ดขึ้นตลอดเวลา เออเวลาทำอะไรเวลาเขาทำให้ตนเองเวลาเขาโกรธคืนมาตัวเองก็ยิ่งปี๊ดใหญ่อีก ผลที่สุดเขาลงหมัดลงมวย ลงสัตราอาวุธใส่กันมันไม่น่าจะถูกอย่างนั้นนะอันนี้ก็คือโทสะนะ เออเราต้องหาดูต้นตอของมันต้นตอของมาจากความรู้สึกนึกคิดนั่นนะ ตัวต้นตอความราคะก็ดีโทสะก็ดี เออโมหะก็ดีโลภก็ดี เออเราโลภไปเพื่ออะไร แต่ถ้าเรามันขยันในการทำมาหาเลี้ยงชีพ กรีดยางทั้งวี่ทั้งวัน เราไม่จัดว่าความโลภนะอันนี้คือความขยัน คนขยันคนมีปัญญาย่อมหาทรัพย์ได้ ถ้าว่าคนขี้เกียจคนโง่ ทรัพย์จะไม่เกิดสำหรับคนคนนั้นฮะ ครอบครัวนั้นตระกูลนั้น บริษัทห้างร้านนั้นวัดวาศาสนานั้น สมภารนั้นนั้น พูดอย่างนั้นได้อีกนะลูกหลานนะ เพราะนั้นขอให้พวกเราทุกๆท่าน ที่หลวงพ่อพูดให้ฟังอันนี้ก็คือจุดมุ่งหมายของพุทธะ ท่านเน้น ท่านไม่ได้เน้นทางด้านวัตถุนะ สิ่งภายนอกพอเป็นพอไปพออยู่พึ่งพาอาศัยได้ แต่ท่านเน้นทางด้านจิตใจตัวนามธรรมคือตัวสมาธินั่นนะ แต่ถึงยังไงก็ตามมันเกี่ยวเนื่องกันอย่างที่หลวงพ่อได้พูดได้กล่าว เราจะไปเน้นเรื่องสมาธิอย่างเดียวจะไม่มองอะไรเลยก็ไม่ได้ เหมือนกับต้นไม้เนี่ยเราเห็นว่าแก่นเป็นประโยชน์มาก ไม้พยุงแก่นมีประโยชน์มาก เปลือกกับกระพี้ก็เท่านั้นแหละเกะกะอีกต่างหาก เราไม่ต้องเอามันหรอก เราเอาแก่นมันมาปลูกเลย แล้วเป็นไงปลูกแก่นไม้พยุงมันจะโตไหมมันจะเป็นอะไรขึ้นมาไหม มีแต่คนโง่คิดอย่างนั้นนะ ถ้าคนที่จะปลูกก็ต้องปลูกเมล็ดพอปลูกเมล็ดกันนะนะ พอเป็นต้นขึ้นมากับพีเปลือกนั่นแหละเปลือกกับพีนั่นแหละ เป็นตัวสร้างแก่นขึ้นมา อันนี้ก็เหมือนกันนั่นแหละถ้าเราจะไปพูดแต่แก่นอย่างเดียวก็กระไร แต่ไม่พูดเฉลยก็ไม่ได้คือจุดของเราคือจุดประสงค์ของเราคือปลูกต้นไม้ขึ้นมาเพื่อต้องการแก่น ตอนนี้เมื่อเราปลูกขึ้นมาแล้วปลูกศีลสมาธิปัญญาขึ้นมาแล้วเราไม่ไม่ได้มองถึงแก่นที่นี่ เออไม่ได้มองไม่ไม่ได้คิดถึงแก่น ไม่ได้ปลูก เออปลูกในที่อวบอวบ เออที่ มีแต่ต้องการเปลือกกับพีเท่านั้นนะต้นไม้คุมไปหมด เออต้นไม้ตัวนั้นที่เราจะปลูกเพื่อหวังแก่นมันก็ไม่เป็นแก่นเพราะอะไรเพราะมันปลูกในที่ร่มเงาจนเกินไป สิ่งเหล่านี้เราก็ต้อง ปลูกไม้ตัวนี้เพื่ออะไร เพื่อแก่น เราก็ต้องนะ เออต้องหาทำเลที่ปลูก เออเพื่อจะได้แก่นของมัน นี้ก็เหมือนกันที่เราจะมา เออเข้ามาบวชในพุทธศาสนา เออเรารักษาศีลก็ใช่ อดนอนผ่อนอาหาร ทานอาหารมื้อเดียว นอนคนเดียว เออ อยู่ตามลำพังอยู่โดดเดี่ยว อยู่แบบ รู้เท่ารู้ทันรู้ ปัจจุบันของตนเอง อยู่ในกรอบของจริยธรรมศีลธรรม อยู่ในหลักพระธรรมวินัย จากนั้นก็เราลงมือประพฤติปฏิบัติถ้าอยู่ตามลำพัง จะทำยังไง อย่างที่หลวงพ่อได้พูดได้กล่าว พวกเราเป็นพระกรรมฐานอยู่ในป่า พอฉันอย่างหันเสร็จแล้วก็นั้นนะถ้าไม่มีอะไร ถ้ามีอะไรก็ ผู้พี่หัวหน้าก็บอกเออวันนี้ให้ทำนั้นนะช่วยกันเนอะ อันนั้นคือคือเราเราทำเปลือกกับกระพี้ใช่ไหมล่ะการเป็นอยู่ แต่ถ้าไม่มีอะไร หัวหน้าก็ต้องบอกเออกลุ่ม กลุ่มนั้นกับกลุ่มนั้นไปช่วยกันนะแต่กลุ่มอื่นไม่ต้องตั้งใจภาวนาเนอะ เออแล้วก็พวกนั้นก็ไปภาวนา ฉันยังหันเสร็จภาวนา เดินยังกรมนั่งสมาธิให้นานที่สุดเท่าที่จะนานได้ เออนั่งเข้าไปในห้อง แมลงยุงอะไรเขาไม่กัดนั่งดูจิตใจบริกรรมพุทโธพุทโธ หายใจเข้าพุทหายใจออกโธพุทโธดูอยู่ในจิตในใจมีสติสัมปชัญญะ ในตัวเอง เออนั่งให้เป็นหลายชั่วโมง เออวางวันไม่ต้องออกมาฉันน้ำก็ได้ไม่ต้องออกมา ได้เวลายังค่อยออกมาช่วย กิจวัตรข้อวัด สิ่งเหล่านี้ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยเป็นการ ตรวจตราด้วยทรมานหรือว่าเป็นการ ทำความภาคเพียรสำหรับตนเองมันเป็นไปได้ทั้งนั้นพระเณรลูกหลานศรัทธาญาติโยม ผู้มาปฏิบัติศีลปฏิบัติธรรม คือเรามุ่งหวังอยากจะหาทางพ้นทุกข์ ตามแนวแถวของพุทธะ ที่พระพุทธเจ้าที่ท่านได้ไปค้นคว้าศึกษา จากนั้นพวกเราก็ศึกษาในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านี่มากมาย ที่เราศึกษาคือจุดแก่นก็คืออะไร มัคคะคืออะไรมรรคแปดที่พระพุทธเจ้าแนะนำสั่งสอน มรรคแปดสัมมาทิฏฐิคือความเห็นชอบสัมมาสังกัปปะกัมมันตะอาชีวะวายามะสติสมาธิ สรุปแล้วก็คือศีลสมาธิปัญญานั่นนะมรรคแปดนะ จากนั้นก็สติปัฏฐานสี่กายเวทนาจิตธรรม กายคือพิจารณากายร่างกายสังขาร มีอะไร ถึงจะ อยู่ดีมีสุขขนาดไหน รางวัลขั้นสุดท้ายก็อย่างที่หลวงพ่อได้พูดได้กล่าวรางวัลขั้นสุดท้ายก็คือความตาย ความตายคือรางวัลขั้นสุดท้ายของชีวิตจริงไหม ไม่มีใครที่จะหลีกลี่หนีพ้นไปได้ อันนั้นแหละก็คือ เมื่อเรา พิจารณาถึงร่างกาย การภาวนา จากนั้นก็ดูกายแล้วก็ดูใจ ดูใจก็คือความรู้สึกนึกคิดเนี่ยนะตัวนี้แหละตัวการสำคัญมากๆกิเลสราคะโทสะโมหะมันอยู่ในนั้นทีนี้ เออมันพอกพูนอยู่ในตัวกิเลสตัวกิเลสนั้นพอกพูนอยู่ที่จิตใจคือความรู้สึกนึกคิดตัวนั้นน่ะ เออตัวความรู้สึกนึกคิดตัวนั้นจะชำระด้วยธรรมอันไหน ธรรมไหนก็คือตปธรรมคือศีลสมาธิปัญญา แล้วก็สติปัฏฐานสี่กายเวทนาจิตธรรม จากนั้นก็ ไตรลักษณ์ อนิจจังทุกขังอนัตตาให้เห็นตามความเป็นจริง ให้จิตใจของเรารู้ตามความเป็นจริง ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนอนิจจังของไม่เที่ยงทั้งหมดใช่ไหม สร้างศาลาหลังนี้ขึ้นมาก็อีกไม่นานนะ ไม่ถึงร้อยปีหรอก ผุพังสังขยาต ต้องได้เปลี่ยน ไม่ตกตึกลานบ้านช่องถึงจะอายุยืนขนาดไหนทำให้ดีขนาดไหนมันก็มีมีจุดจบของมัน ขนาดภูผาป่าไม้ก็ยังก่อน ภูผาก็ยังพังทะเลทลายยังทรุดลง มันเกิดขึ้นมาได้ นี่แหละทุกสิ่งทุกอย่างล้วนอนิจจังใดๆในโลกล้วนอนิจจัง สิ่งไหนไม่เที่ยง อนิจจังไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์ มันเป็นทุกข์มันเป็นทุกข์ในตัวของมันเอง เหมือนกับร่างกายของเราร่างกายของเราเราก็เป็นทุกข์ สิ่งที่มันไม่เที่ยงเห็นความแก่แล้วก็เห็น ร่างกายของเราตาฝ้าตาฟางหูตึง เออ เจ็บแข้งปวดขาล้วนแล้วแต่เป็นทุกข์เท่านั้น ผมเห็นแล้วเพราะมันแก่ แต่สมัยมันเป็นเด็กก็ไม่เป็นไรแต่พอมันแก่ขึ้นมามันสิ่งเหล่านั้นตามเข้ามานะแก่แล้วก็เจ็บ ผลในสุดรางวัลของมันก็คือใจขาดแล้วก็จบ ในชีวิตหนึ่ง นี่แหละอันนี้ก็คือ ชีวิตของมนุษย์อันนี้คือให้ใจของเราตัวนามธรรมตัวผู้รู้รู้นะ ให้กันกรองไตรตรองเปรียบเทียบนอกเปรียบเทียบในเปรียบเทียบ ในอดีตที่ผ่านมายาวนานเปรียบเทียบในปัจจุบัน และก็วางแผนในอนาคตมันเป็นอย่างที่ ที่ได้คิดไว้ไหมอนาคตต่อไปภายภาคหน้าเนี่ย มันเป็นอย่างที่เราอดีตเป็นตัวอย่างมาแล้ว ปัจจุบันก็เห็นเห็นกันอยู่อนาคตมันก็ไม่ คงจะไปตามแนวแถวนี้แน่นอนไม่เป็นอย่างอื่นนะ เพราะฉะนั้นขอให้พวกเราทุกท่านนะคณะสัตยาญาติโยมนะจุดมุ่งหมายของการ เป็นนักพจน์นักบวชอย่างพวกเราท่านทั้งหลายเพื่ออะไรและการปฏิบัติศีลปฏิบัติธรรมของเราเพื่ออะไร เป็นการบำรุง เเหมือนกับเปลือกกระพี้ที่เราต้องการแก่นแล้วก็ต้อง เราไปยังยังไม่ถึงแก่นก็เราปลูกเปลือกกระพี้ไว้ก่อน เพื่อจะสร้างแก่นต่อไปภายภาคหน้า ถ้าพวกเราปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนั่นแหละต่อไปต้นไม้นะครับ สร้างแก่นขึ้นมา ด้วยตนเอง รู้แจ้งเห็นจริงตามแนวแถวของพุทธะปะขอให้พวกเราทุกท่านนะ ให้ประกอบคุณงามความดีสั่งสมบุญกุศลให้พวกเราคิดไว้ในใจเสมอว่า เราบวชมาเพื่ออะไรเราไม่ได้บวชมาเพื่อลาภยศสรรเสริญนะลูกหลานนะ ไม่ได้ ลาภยศสรรเสริญสุขภายนอก สุขภายนอกก็เท่านั้นแหละ อยู่ดีมีสุขอิ่มหนำสำราญมีเงินคำทรัพย์สมบัติ ทุกคนเห็นไหมใครเอาไปด้วยได้สักคนเถงหมดทุกคน ไม่มีใครเอาไปด้วยได้จริงไหม ให้ถามใจของตนเองอย่าหลงในใจนะ ให้รู้เท่ารู้ทันเอาไว้นะใจนะ ให้รู้อดีตอนาคต กับตนเองไว้นะใจนะ อย่าทุกข์นะใจนะ ให้พิจารณาเห็นตามความจริงไว้นะใจนะ <laughs> ถ้าพวกเราพิจารณาดังนั้นแล้วนะใจจะไม่ทุกข์นะลูกหลานศรัทธาญาติโยมนะ เอาวันนี้หลวงพ่อพูดในแนว ภาค ความมุ่งหมาย มุ่งมั่น จุดมุ่งหมายมุ่งมั่นจุดการประพฤติปฏิบัติที่เรามาอยู่ป่าดงพงไพ่เพื่ออะไรนะ รับพรนะตอนนี้นะ <coughs> เดี๋ยวให้พรองค์เดียว <coughs> ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนราโสยถามณิโชติระโสยถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโค วินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏานเตอายุวันโนสุขังภาลังภวะตุสัพพะมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเต
ท่านสามารถติดตามรับฟัง พระธรรมเทศนา ของหลวงพ่ออินทร์ถวาย สันตุสสโก ผ่านทาง Facebook และ Youtube นอกจากนี้ท่านยังสามารถดาวน์โหลดและรับฟัง พระธรรมเทศนาของหลวงตามหาบัวยานสัมปันโน หลวงพ่อสิงห์ทองธรรมวโร หลวงปู่ล่าเขมะปะโต และหลวงพ่ออินทร์ถวาย สันตุสสโก โดยการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน ชื่อหลวงพ่ออินทร์ถวาย สันตุสสโก ได้ทั้งระบบ iOS และ Android สุดสูสังละพะเตปัญญัง ตั้งใจฟังด้วยดี ย่อมมีปัญญา